ย
อะไร
ได้ได้อู้
อ้าว
อ๋อต้องแกะกล่องอีก
เออ ทำอะไรหลายชั้นอย่างเลย
อะไรนี่ข้อความว่าอะไร
เฮ้ยมีเสียง
มีเสียงด้วย
กล่องของดนตรีเหรอ
พี่บอกว่า
อุ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
เป๊ก พี่บอกว่าเป๊กส่งระเบิดมาให้เมียปะเนี่ย
แกะเลยใช่ไหม
แปลว่ามันดังตลอดเหรอ
เห็นไหมพี่บอกว่าส่งระเบิดมาให้เมีย
อะไรอ่ะเนี่ย
เอ๊ะ เดี๋ยวพี่อยู่มุมปอป้าไปอยู่มุมโน้นออฟฟิศ
เอา
นะมีเปิดเพลงด้วย
เดี๋ยว อันนี้ออกก่อน
กล่องมันอยู่เสียงมันอยู่โน่น
นี่
เหรอ
แหวนแหวน
ใช่เหรอ
แหวนไงจะมีกล่องเล็กด้วย
แกะหลายๆกล่อง
เออเห็นป่ะเหมือนใน TikTok อ่ะ
เขาจะแกะจนกว่าจะเจอกล่องเล็กอ่ะ หรืออาจจะดึงเป็นตังขึ้นมายาวๆอย่างเงี้ย
อะไรไม่รู้
อะไรนะ
อะไรอ่ะแกะจนพังหมดแล้วเนี่ย
อะไรอะเตาปิ้งเหรอ
เออ
ทองหนึ่งบาท ทองหนึ่งบาทหรือเปล่า
ไม่ใช่ เอ้ยเมียตื่นเต้นเลย
พี่หนิง
เอ้ยเป๊กเมียตื่นเต้นแล้ว
แกะยังไงอะทางโน้น
มัน
แกะยังไงอะพี่หนิงไหน
มันเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอไหน นี่ปอดูดิข้างนี้ นี่เอาออกตอนนี้ เอาออกดิ
ไหน
อ่ะ
เขาแกะยังไง
มันเป็นดึงอันนี้ป้าดึงแบบเปิดอันนี้ป้า
อ้าวเหรอ หรือว่าดึงอย่างนี้ พี่ปอนหาที่ดึง
ต้อง
นี่ไง อ้าวหลายชั้น
อ้าวยังไม่
หลายชั้น
เออเขาแกล้งเมียเขาเนี่ยเขาแกล้งเมียเขาเนี่ย เออ อยากได้อะไรบอกเขาไว้ป่ะว่าอยากได้สร้อยกี่บาท
10 บาท
ตอนนี้นั่งขำ
น่าจะตาม อ้าว พี่นี่ มีของอีกมีของอีก
เออเดี๋ยวได้สมใจอยากได้กี่บาทไง
อะไรเนี่ย
พี่บอกแล้ว เอ้ย
อะไรอ่ะ
พี่บอก
เหลือแค่นี้
พี่บอกแล้วว่าอย่าส่งระเบิดมาให้นะ
อ้าว
กี่อันแล้ว
นี่ไงอันสุดท้าย
หนึ่งสองสามสี่สี่แล้วสี่แล้ว
อ้าว
อันนี้สุดท้ายแล้วมั้ง
กล่อง GPS ด้วยนะ พี่ปอ
GPS แน่เลย
<laughs> เอ้ยยังมีอีก
ตังค์20 บาท
ยังไม่หมดเท
หมดแล้ว
มนี่
มากกว่านั้น
มันต้อง
หมดแล้ว
มีมากกว่านั้น นั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมนั่นน่ะ
แหวนเปล่าอ่ะนายซื้อกล่องไป
นั่นไงนั่นไงมันยังมีอีกอยู่
นี่กล่อง ไหนอะ มีแค่นี้แหละ
เออเอาออกมานี่ไง นั่นไงตัวเขาแปะไว้น่ะ
ทำอะไรหลายขั้นตอน
นั่นไง
จะให้ก็ให้นะ
ใกล้แล้วอ้าว
อะไรมายังไม่หมดหรอก
ลืมดูไอ้กล่องแรกใช่ไหมว่ามีกล่องเล็กอีกไหม
เออ เออ
กล่องแรกนี่ไงกล่องแรก
เออ ไหนไหน
ไปหมด
ไหนไหนเขาโอ้เขาแกล้งเมียเขาโอ้โห
ไหนอะ อ้าว
อ้าวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เปิดกล่องอื่นเสร็จแล้วใช่ไหม อ้าวต้องแกะอีกแล้วนี่
เออ ไหน ต้องแกะนี่อีกเหรอ
เอาไหน
อ๋อเขาบอกเออเขาบอกว่าเนี่ยแหละมันจะได้เซอร์ไพรส์เขาบอกอะตอนเที่ยง เอออย่าเขียนอีกนะ
แบงค์พัน
เงิน
กลับมาเอาที่บ้าน
นี่ไงพี่สาย
มีโน้ตอีก
แบงค์ มีอีกมีอีกมีอีกยังไม่หมด
อะไรอะขยะเต็มเลยเนี่ย
ไอ้แบงค์พันเมียทับหัวใจ ไหนไหนแบงค์
ในที่สุดก็เจอ
อ่าไหนนะ
ทำไมสุดท้าย
อ๋อภาพหัวใจมาให้เมียนะคะ
อ้าวอะไรอีกนี่
อะไรอยู่ในหัวใจสิ
ไม่ใช่
เออยังไม่จบไหนไหนไหน
ถ้าไม่มีเก็บเงินปลายทางก็แกะทิ้งไป
อะไรเนี่ย
อะไร
ฉันไม่รู้
หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเธอเก็บกล่องเธอก่อนเดี๋ยวเผื่อมันมีอะไร
ดู
แล้วไปเอาที่บ้าน
เออ
นี่
<laughs> เฮ้ยเป๊กเข้ามาดูดิ เมียเจอแค่1,000 กับ 20 บาท
คุยบอกว่าเค้กเขากินเค้ก
เห็นไหมพี่บอกปุ๋ยแล้วไม่ใช่เค้กแน่นอน
ว่าจะมีอีกชุดหนึ่งตามมาเหรอเก็บเงินปลายทาง
เออเสียงดนตรีมันอยู่ไหนล่ะ
นู่นไง
หมดแล้ว
เก็บเก็บเก็บคืนก่อนเก็บคืนก่อน
หมดแล้ว
คุยในเค้ก
อุ้ยดิเค้ก
กี่ชั้น กี่ชั้น
หลายชั้นมากเลยสิกล่องอะ
มีอะไรอีกปะคืออะไรทำไมให้1,020 บาท
พี่
ไม่รู้ อ๋อกล่องไอ GPS อ่ะ
มีไปแกะกล่องนี้เสร็จแล้วไปแกะกล่องนู้นอีก
ตกลงมีแค่นั้นน่ะนะจบแล้วเหรอ
ยังไม่รู้ต้อง
อันนี้ด้วยกันเหรอหรือว่าคนละกล่องตอนห่อ
ด้วยกัน
เอ๊ะจะเอาขยะไปทิ้งแล้วนะ เฉลยมาเดี๋ยวนี้
อยู่ในกล่องนะ
กี่ชั้นดีเชลห้าหก
จะเอาขยะไปทิ้งแล้วนะ
หนึ่งสองสามสี่
5 6มีอะไรอีกบ้าง
เออ อยู่ไหนเนี่ยเป๊ก
แล้วเฉลยมาเดี๋ยวนี้ว่าขยะ
มีแหวนหลงเหลืออยู่แถวนี้หรือเปล่า
ตัดขยะมาให้นะเนี่ย ไม่เกี่ยว
เอาขยะไปทิ้งทองอยู่ข้างในหาไม่เจอเลย
ดูดีๆนะ
ต้องลงน้ำก่อน